ผลจากความไม่มีธรรมะของมนุษย์ ภิกขุทั้งหลาย สมัยใดราชาคือผู้ปกครองทั้งหลายไม่ตั้งอยู่ในธรรม สมัยนั้นราชยุทธคือข้าราชการทั้งหลายก็ไม่ตั้งอยู่ในธรรม เมื่อราชยุทธทั้งหลายไม่ตั้งอยู่ในธรรม พราหมณ์และคหบดีทั้งหลายก็ไม่ตั้งอยู่ในธรรม เมื่อพราหมณ์และคหบดีทั้งหลายไม่ตั้งอยู่ในธรรม ชาวเมืองและชาวชนบททั้งหลายก็ไม่ตั้งอยู่ในธรรม เมื่อชาวเมืองและชาวชนบททั้งหลายไม่ตั้งอยู่ในธรรม ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ก็มีปริวัติคือการเคลื่อนที่การหมุนเวียนไม่สม่ำเสมอ เมื่อดวงจันทร์และดวงอาทิตย์มีปริวัติไม่สม่ำเสมอ ดาวนักษัตริย์และดาวทั้งหลายก็มีปริวัติไม่สม่ำเสมอ เมื่อดาวนักษัตริย์และดาวทั้งหลายมีปริวัติไม่สม่ำเสมอ คืนและวันก็มีปริวัติไม่สม่ำเสมอ เมื่อคืนและวันมีปริวัติไม่สม่ำเสมอ เดือนและปักษ์ก็มีปริวัติไม่สม่ำเสมอ เมื่อเดือนและปักษ์มีปริวัติไม่สม่ำเสมอ ฤดูและปีก็มีปริวัติไม่สม่ำเสมอ เมื่อฤดูและปีมีปริวัติไม่สม่ำเสมอ ลมก็พัดไปไม่สม่ำเสมอ เมื่อลมพัดไปไม่สม่ำเสมอ ปัญชสาคือระบบแห่งทิศทางลมอันถูกต้องก็แปรปรวน เมื่อปัญชสาแปรปรวน เทวดาทั้งหลายก็ระส่ำระสาย เมื่อเทวดาทั้งหลายระส่ำระสาย ฝนก็ตกลงมาอย่างไม่เหมาะสม เมื่อฝนตกลงมาอย่างไม่เหมาะสม พืชพันธุ์ข้าวทั้งหลายก็แก่และสุกไม่สม่ำเสมอ ภิกขุทั้งหลาย เมื่อมนุษย์ทั้งหลายบริโภคพืชพันธุ์ข้าวทั้งหลายอันมีความแก่และสุกไม่สม่ำเสมอ ก็กลายเป็นผู้มีอายุสั้น ผิวพรรณทราม ทุพพลภาพ และมีโรคภัยไข้เจ็บมาก ภิกขุทั้งหลาย สมัยใดราชาทั้งหลายตั้งอยู่ในธรรม สมัยนั้นราชยุทธทั้งหลายก็ตั้งอยู่ในธรรม เมื่อราชยุทธทั้งหลายตั้งอยู่ในธรรม พราหมณ์และคหบดีทั้งหลายก็ตั้งอยู่ในธรรม เมื่อพราหมณ์และคหบดีทั้งหลายตั้งอยู่ในธรรม ชาวเมืองและชาวชนบททั้งหลายก็ตั้งอยู่ในธรรม เมื่อชาวเมืองและชาวชนบททั้งหลายตั้งอยู่ในธรรม ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ก็มีปริวัติสม่ำเสมอ เมื่อดวงจันทร์และดวงอาทิตย์มีปริวัติสม่ำเสมอ ดาวนักษัตริย์และดาวทั้งหลายก็มีปริวัติสม่ำเสมอ เมื่อดาวนักษัตริย์และดาวทั้งหลายมีปริวัติสม่ำเสมอ คืนและวันก็มีปริวัติสม่ำเสมอ เมื่อคืนและวันมีปริวัติสม่ำเสมอ เดือนและปักษ์ก็มีปริวัติสม่ำเสมอ เมื่อเดือนและปักษ์มีปริวัติสม่ำเสมอ ฤดูและปีก็มีปริวัติสม่ำเสมอ เมื่อฤดูและปีมีปริวัติสม่ำเสมอ ลมก็พัดไปสม่ำเสมอ เมื่อลมพัดไปสม่ำเสมอ ปัญชสาก็ไม่แปรปรวน เมื่อปัญชสาไม่แปรปรวน เทวดาทั้งหลายก็ไม่ระส่ำระสาย เมื่อเทวดาทั้งหลายไม่ระส่ำระสาย ฝนก็ตกลงมาอย่างเหมาะสม เมื่อฝนตกลงมาอย่างเหมาะสม พืชพันธุ์ข้าวทั้งหลายก็แก่และสุกสม่ำเสมอ ภิกขุทั้งหลาย เมื่อมนุษย์ทั้งหลายบริโภคพืชพันธุ์ ข้าวทั้งหลาย อันมีความแก่และสุกสม่ำเสมอ ก็กลายเป็นผู้มีอายุยืน ผิวพรรณงาม มีกำลัง และมีโรคภัยไข้เจ็บน้อย